กลับมาพบกันนะครับในวันอาทิตย์แบบนี้นะครับวันที่เด็กหงยิ้มแย้มแจ่มใสกันไปหมดนะครับเพราะว่าผลการแข่งขันค่อนข้างจะเป็นไปในทางที่เด็กหงต้องการแม้มันจะไม่สุดแต่ว่า มันก็พอจะทำให้เกิดรอยยิ้มได้เหมือนกันนะครับก็ไล่เริ่มมาจากเรื่องของผลการแข่งขันของตัวเองก่อนนะครับลิเวอร์พูลลงสนามแล้วสามารถบุกไปชนะเอาชนะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับ4-1คงต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความเหนือความคาดหมายพอสมควรในหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนัดนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับเริ่มต้นเกมได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ที่สำคัญคือโผรายชื่อผู้เล่นออกมานะครับเรายังเห็นว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นนะครับส่วนแผงเกมรุกนะครับแล้วก็กองกลางยังยืนยันที่ตัวชุดเดิมอุ่นใจได้เมื่อมีอิบราฮิมาโกนาเต้กลับมายืนคู่กับเฟอร์จิลฟานไดนะครับแล้วก็ตามคำเรียกร้องเลยครับ คอนเนอร์แบรดลีย์ลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาส่วนแอนดี้โรเบอร์สันกลับมาประจำการในตำแหน่งแบ็คซ้ายแล้วก็ให้โจโกเมสนั่งพักบ้างนี่คือผังผู้เล่นออกมาก่อนเลยนะครับซึ่งทางด้านแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็อาจจะชอบนะครับกับทีมชุดนี้พอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจริงๆแล้วโจโกเมสควรจะไปปักหลักที่ตำแหน่งแบ็คซ้ายหรือเปล่าแต่ว่า เจ้าของตำแหน่งเขากลับมาแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของความฟิตก็คงจะต้องเปิดโอกาสให้เหมือนกันนะครับ ชัยชนะในเกมนี้ถามว่าลิเวอร์พูลเล่นกันได้ดีไหมส่งผลกระทบอะไรต่างๆไหมคงต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับทำผลงานของตัวเองได้ตามมาตรฐานนะครับแล้วก็อาจจะไม่ใช่ช่วงที่อยู่ในช่วงของฟอร์มสุดยอดมากนักนะครับแต่ถ้าดูจากสภาพการในตอนนี้แล้วเล่นได้แบบนี้ก็ถือว่าน่าพอใจพอสมควรนะครับ ลิเวอร์พูลเปิดฉากเกมนี้นะครับได้ อึดอัดยืดยาดเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าทางเบรนท์ฟอร์ดเองนะครับตั้งใจที่จะมาบุกบทขยี้ก่อนเลยไม่เน้นการตั้งรับนะครับใช้แผงเซนเตอร์แบ็ก3คนแล้วก็พยายามใช้ เกมโต้กลับที่รวดเร็วเล่นบอลให้น้อยจังหวะที่สุดนะครับแล้วก็พยายามที่จะบุกกดดันโจมตีลิเวอร์พูลแต่ว่าความเฉียบคมในแดนหน้าของพวกเขานะครับยังไม่สามารถจะทำอะไรลิเวอร์พูลได้นะครับแล้วก็ทีเด็ดของลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้คงต้องยกให้กับลูกโต้กลับเร็วฉับพลัน เราจะสังเกตได้เห็นนะครับว่า ลิเวอร์พูลนะครับตอนเล่น open play ธรรมดาในช่วงเวลาที่เบรนท์ฟอร์ดลงไปตั้งรับกันเยอะๆเนี่ยลิเวอร์พูลเองก็เจอกับสภาพการที่ค่อนข้างลำบากในการที่จะเจาะเข้าไปทำเหมือนกันนะครับแต่ประตูที่เกิดขึ้นมันเป็นการบุกโต้กลับอย่างรวดเร็วแล้วก็พยายามโต้กลับจากความผิดพลาดของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเองนะครับก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเองได้ประตูอย่างเหนือชั้นขึ้นนำไปก่อนจากการ เล่นที่โคตรจะฉลาดเลยนะครับของ ดิโอโก้โชตาโหม่งลูกนั้นนั่นบอกตรงๆว่าโอ้โหนี่มันเป็นเซนส์ฟุตบอลระดับอัจฉริยะจริงๆนะครับในการที่โหม่งแล้วก็ให้ทางดาร์วินนูนเยสสอดขึ้นมาแต่ที่มันเหนือชั้นกว่านั้นอีกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าดาร์วินนูนเยสนะครับเลือกที่จะใช้ลูกชิปนะครับในการที่จะข้ามตัวนะครับในทวารของเบรนท์ฟอร์ดทั้งที่จริงๆแล้วนะครับมีวิธีการอื่นอย่างอีกมากมายที่มันจะทำให้เป็นประตูได้ แต่ลูกง่ายๆสำหรับดาร์วินนูนเยสบอกเลยว่าเขาไม่เอานะครับจะเอาประตูทั้งทีมันต้องเหนือชั้นลองคิดดูนะครับ ถ้าหากลูกชิปนั้นนะมันไม่ตรงกรอบหรือมันข้ามคานออกไปมันกลายเป็นชิปหายของจริงเลยนะครับแล้วก็จะทำให้ ดาร์วินนูนเยสโดนเสียง วิพากษ์วิจารณ์กลับมาอีกจากแน่นอนแต่พอมันเข้าไปนะครับมันก็จะกลายเป็นอีกบทหนึ่งเลยมันกลายเป็นลูกเหนือชั้นขึ้นมาจริงๆก็คงจะกลายเป็นว่า ลูกง่ายๆเขาไม่เอานะครับแล้วก็เอาแต่ลูกยากๆเท่านั้นแล้วก็จะทำให้มันแม่จะยิงประตูทั้งทีมันต้องจดจำใช่ไหมก็เลยทำให้ <coughs> ลิเวอร์พูลเองค่อนข้างจะเล่นสบายนะครับจากการยิงประตูขึ้นนำไปของดาร์วินนูเยสอย่างไรก็ดีนะครับหายนะต่างๆของลิเวอร์พูลก็เริ่มต้นมาจากนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งเคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็ ทางด้านดิโอโก้โชตา ดันมันมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาอีกแล้วมันเป็นอาการบาดเจ็บที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยจริงๆนะครับจากจังหวะที่เคอร์ติสโจนนะครับทิ้งน้ำหนักตัวลงไปจากการโดนนอกาดนะครับเข้าปะทะเล็กน้อยแล้วก็การทิ้งน้ำหนักลงไปตรงนั้นก็ส่งผลกระทบลงไปถึงบริเวณข้อเท้านะครับเล่นต่อไม่ได้ไม่เป็นไรยังมีไลอันกราเฟนแบกอยู่ แต่พออีกสักพักหนึ่งนะครับเรื่องของดิโอโก้โชต้าหนักกว่าเดิมอีกทีนี้เดินออกจากสนามเองยังไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ภาษากายทั้งสีหน้านะครับแล้วก็การแสดงออกถึงอาการเจ็บปวดของดิโอโก้โชต้าบริเวณหัวเข่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงแล้วดิโอโก้โชต้านี่ถ้าบาดเจ็บเมื่อไหร่ บอกเลยนะครับว่าใช้เวลาในการรักษาตัวค่อนข้างนานนะครับน่าเป็นห่วงน่าเป็นกังวลเหมือนกันเพราะเกิดขึ้นบริเวณหัวเข่านะครับความคืบหน้าต่างๆเดี๋ยว <coughs> จะมีรายงานเพิ่มเติมมาอย่างแน่นอนนะครับก็เอาเป็นว่าการที่ลิเวอร์พูลเองจะต้องเปลี่ยนทีมอย่างรวดเร็วเพียงแค่ 45 นาทีแรกมันก็ สร้างความช็อกขึ้นมาได้เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งแม้จะได้ประตูขึ้นนำก็จริงแต่สกอร์มันยังไม่ขาด พักครึ่งเวลาผ่านมา ลงสนามมาปุ๊บกลายเป็นโคดี้คักโปวอร์มอยู่ข้างสนามอีกแล้ว แล้วคนที่ถูกเปลี่ยนตัวออก <coughs> กลายเป็นดาร์วินนูนเยสอีก นั่นเกิดเครื่องหมายคำถามขึ้นมาทันทีเลยนะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะกับ ดาร์วินนูนเยสหรือเปล่าซึ่งมันก็มีข้อเฉลยออกมาเหมือนกันนะครับว่าดาร์วินนูนเยสเข้าไปในช่วง พักครึ่งนะครับในห้องแต่งตัวก็แจ้งกับทีมงานว่าเขารู้สึกอะไรแปลกๆนิดๆนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นเองหลังจากที่เสียทั้งเดียโก้โชต้าและเคอร์ติสโจนไป เจอร์เก้น คล็อปป์ก็ไม่รอช้านะครับก็สั่งโคดี้คักโปวอร์มพร้อมลงสนามทันทีเป็นการป้องกันไว้ก่อนที่มันจะแย่นะครับก็ยังไม่ถึงขนาดที่จะมีอาการบาดเจ็บ <coughs> แล้วก็มีรายงานเบื้องหลังออกมาอีกเหมือนกันนะครับว่าหลังจากจบเกมนะครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บนูนเยสเองไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่เคอร์ติสโจนนะครับก็ต้องใส่เฟือกอ่อน ป้องกันบริเวณข้อเท้าของตัวเองไว้ก่อนขณะเดียวกันดิโอโก้โชต้าถึงกับต้องใช้ไม้เท้าเลยนะครับ ก็มารอดูอาการตรงนี้ต่อไปนี่คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นจากอาการบาดเจ็บของ ดิโอโก้โชต้าเคอร์ติสโจนนะครับแล้วก็กลายเป็นเกมนี้เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเองต้องเสียผู้เล่นไปถึง หลักๆไปอีกหลายคนเหมือนกันนะครับเพราะก่อนที่จะเริ่มเกม อาริซงเวเกอร์ก็สังเวยไปก่อนนะครับแล้วไหนจึงจะมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนนะครับที่ยังไงยังไงก็ยังพลาดการลงสนามในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวคัพในวันอาทิตย์หน้าอย่างแน่นอนด้วยเหลือเพียงแค่ได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นว่า โดมินิกโซโบสไลจะกลับมาทันในวันอาทิตย์หน้าหรือเปล่านอกนั้นดูจากอาการบาดเจ็บแล้วถือว่าเหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับอย่างไรก็ดีมันยังมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นมาเหมือนกันนะครับจากชัยชนะในเกมนี้นั่นก็คือการกลับมาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ นัดนี้ถ้าสังเกตกันให้ดีเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วโมซาลาห์ยังไม่ได้อยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์เต็ม 100% แล้วก็ไม่ได้แปลกใจแล้วล่ะว่าทำไมถึงเป็นแค่ตัวสำรองในนัดนี้นะครับดูจากจังหวะอะไรต่างๆนานาก็ ยังต้องการ ใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางกว่านี้แต่ขณะที่ยังไม่เต็มร้อยนะครับโมซาลาห์ยังสามารถยิง1ประตูจ่ายอีก1ประตูและมีส่วนสำคัญที่ทำให้เกมในครึ่งเวลาหลังของลิเวอร์พูลนะครับค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพแล้วความสามารถเฉพาะตัวของทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์สามารถที่จะก่อกวนนะครับให้ทางเบรนท์ฟอร์ดเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้เล่นสบายๆในช่วงท้ายเกมเหมือนกันนะครับเพราะจุดตรงนี้ก็เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับถึงความสำคัญของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับแล้วก็ยิงประตูที่15ในพรีเมียร์ลีกแล้วแล้วก็เพิ่มจำนวนแอสซิสต์เข้าไปอีกซึ่งจากจบเกมนี้นะครับทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็ทางโคดี้คักโป กลายเป็น กองนักเตะลิเวอร์พูลสำรองนะครับที่สามารถลงสนามแล้วยิงและจ่ายในนัดเดียวกันได้พร้อมกันทั้ง2คนเนี่ยเป็นครั้งที่2ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับของพรีเมียร์ลีกเลยเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับสมัยที่อาร์เซนอลนะครับเตะกับทางด้านฟูลแลม แล้วเป็นโอบาเมยองนะครับแล้วก็อารอนแรมซี่นะครับลงมาเป็นตัวสำรองและทั้งยิงทั้งจ่ายได้ทั้งคู่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นประมาณปี 2018 ซึ่ง ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย จนกระทั่งมาถึงเกมนี้นะครับ มันบ่งบอกอะไรครับ มันบ่งบอกถึงเรื่องของการเปลี่ยนตัวของเจอร์เก้น คล็อปป์อีกเหมือนกันนะครับ ว่ามันยังสามารถที่จะใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่ยิงประตูนะครับ แล้วก็ได้ประตู แล้วก็ผลงานของตัวสำรองของลิเวอร์พูลยังเป็นอันดับหนึ่งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อยู่นะครับ เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เปลี่ยนตัวลงมาสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากตัวสำรองได้มากที่สุดนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างน่าชื่นชมในเกมนี้ของลิเวอร์พูลนั่นก็คือเรื่องของการประสานงานกันระหว่างวาตารุเอนโดแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในตอนกลางนะครับ สังเกตเลยนะครับว่าแม้อลิสเตอร์จะได้รับอิสระมากขึ้น แต่ในเรื่องของเกมรับเขาก็มีส่วนในการที่จะมาช่วยบดขยี้ช่วยบังให้กับวาตารุเอนโด เอนโดเองทำหน้าที่ในตามมาตรฐานของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ทั้งหัวใจที่สู้นะครับ พยายามที่จะขยับนะครับ ลองสังเกตการเล่นของเอนโดดู เอนโดจะเป็นคนที่พยายามไปยืนอยู่ในพื้นที่นะครับ ที่จะให้เพื่อนสามารถที่จะจ่ายบอลมาให้เขาได้นะครับ ในช่วงเวลาที่โดนคู่แข่งนะครับ พยายามที่จะ เข้าประกบหรือปิดพื้นที่ต่างๆ แต่เอนโดไม่อยู่เฉย พยายามที่จะหาช่องว่างเพื่อให้เพื่อนเล่นได้ง่าย แล้วจังหวะการชิ่งบอลจังหวะเดียว หรือการออกบอลของเอนโดค่อนข้างที่จะเล่นได้ง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนสามารถที่จะไปต่อได้อย่าง สะดวก แล้วก็ทำให้เกมมันเกิดความไหลลื่นขึ้น และในขณะเดียวกันเมื่อเอนโดนะครับสามารถมีความไว้วางใจได้ มันก็เลยทำให้อเล็กซิสแมกอลิสเตอร์สามารถที่จะขยับตัวเองขึ้นไปใช้นะครับความสามารถในเรื่องของเกมรุกของตัวเองได้มากขึ้นเช่นกัน และประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้ก็มาจากการสอดตัวเองนะครับเข้าไปที่ เขตโทษก่อนที่จะใช้เทคนิคฟุตบอลของตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้ประตูที่ 2 ขึ้นไป ซึ่งมันถือว่าเป็นประตูที่สำคัญมากนะครับ เพราะมันจะทำให้ทุกอย่างมันถูกปลดล็อกลงไป อีกจุดหนึ่งนะครับที่อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ เด็กหงส์ได้สังเกตกันนั่นก็คือ การไม่มีเคอร์ติสโจนนะครับ การไม่มีดิโอโกโชตาการเปลี่ยนตัวสำรองลงมา ไม่ว่าเจอร์เก้น คล็อปป์จะใช้นักเตะคนไหนนะครับในการลงสนาม มันไม่ได้ทำให้สมดุลในเกมมันเสียลงไปนะครับ โดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลังลิเวอร์พูลสามารถยิงเพิ่มได้อีก 3 ประตูด้วยกัน จุดหนึ่งอาจจะเป็นเพราะแนวรับความผิดพลาดของทางเบรนท์ฟอร์ดเอง แต่ก็อย่าลืมนะครับ มันเป็นเหมือน เทคเรียกทีมเวิร์กของลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้จุดเด่นของตัวเองในเรื่องของลูกโต้กลับได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เจอร์เก้น คล็อปป์ได้สร้างลิเวอร์พูลขึ้นมา แล้วมีทีเด็ดหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่จะเอามาใช้ได้หลากหลายนะครับในช่วงเวลาที่ต้องการ ประตูของลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะให้สังเกตกันจริงถ้าจำชื่อของโทมัสแฟรงค์นะครับโทมัสแฟรงค์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อหลุดโผล่เข้ามานะครับในการที่อาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลซึ่งจากเกมเนี้ย เราจะสังเกตเห็นได้ว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของการออดิชั่นไปในตัวนะครับกับสิ่งที่ โทมัสแฟรงค์พยายามที่จะทำเกมของเบรนท์ฟอร์ดขึ้นมาสู้กับลิเวอร์พูลแต่เอาตรงๆนะครับมันก็ยังไม่ใช่มันยังอาจจะยังขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปนะครับก็เลยทำให้ชื่อของโทมัสแฟรงค์แม้ว่าจะเคยมีนะครับว่าจะเข้ามาเป็นแคนดิเดตในเรื่องของ ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลมันอาจจะไม่ถูกเป็นตัวเต็งนะครับก็จากที่เราได้เห็นกันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจไม่น้อยเลยแต่ว่าที่สุดแล้วชาบี้อลองโซนะครับยังเป็น ผู้เล่นเป็นผู้จัดการทีมนะครับที่จะถูกมองว่าน่าจะเป็นโอกาสมากที่สุดในการมาเป็นกุนซือคนใหม่นะครับของลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่านอกจากชัยชนะที่สวยงามของลิเวอร์พูลแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องข้างอันตรายนะครับอาร์เซนอลเองมาแล้วเหมือนกันนะครับเพราะ2นัดล่าสุด11ประตูไม่เสียประตูเลยนะครับทำประตูได้เสียแซงหน้าลิเวอร์พูลก็เป็น1ประตูด้วยก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างโหดนะครับร้อนแรงสำหรับอาร์เซนอลแต่ว่า ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนะครับก่อนแข่งทุกคนมองว่าเชลซีไม่น่าจะต้านทานอยู่แต่เอาจริงๆเลยนะครับเมื่อวานนี้ถือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่แพ้นะครับแม้ว่าพวกเขาจะบุกกดดันอย่างชนิดหายใจไม่ออกเลยสำหรับเชลซีก็ตามแต่ถ้าหากมองจากจังหวะที่เชลซีได้แล้วไม่ยอมได้ประตูที่2ของพวกเขาเนี่ยมันน่าเสียดายสำหรับเชลซีเหมือนกันนะครับแต่พอเกมจบลงด้วยกันเสมอ1-1ก็ทำให้1นัดที่เหลืออยู่ในมือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้ไม่ได้เปรียบแล้วนะครับไม่ได้เปรียบแล้วมันก็ยังพอที่จะทำให้ลิเวอร์พูลนะครับหายใจได้อย่างคล่องคอขึ้นนะครับและเกมในวันพุธนี้นะครับที่จะเล่นกับลูตันทาวน์หากเอาชนะได้อีกมันก็ยังจะเป็นการที่สามารถที่จะรักษาบัลลังก์จ่าฝูงแล้วก็พยายามเทความกดดันกลับไปให้ทั้งอาร์เซนอลนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ต่อไปเหมือนกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับในเรื่องของเชลซีเราก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจเขาซึ่งเราก็มองข้ามไปไม่ได้เหมือนกันเพราะเชลซีจะเจอกับลิเวอร์พูลในสัปดาห์หน้าในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวคัพ แล้วตอนนี้ถ้าหากเชลซีกระเตื้องขึ้นมาในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นจะทำอย่างไรตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่เจอร์เก้น คล็อปป์จะต้องแสดงปาฏิหาริย์อะไรต่างๆนะครับออกมาให้กับทุกคนได้เห็นว่าแม้ว่า พวกเขาจะต่อสู้ด้วยขุนพลที่เหลืออยู่ในทีมนะครับแต่ถ้าหากสังเกตนะครับความกังวลของเจอร์เก้น คล็อปป์จากข้างสนามเราก็เห็นนะครับว่าสีหน้าแววตาเขาค่อนข้างจะเป็นห่วงและเป็นกังวลกับเรื่องนี้ไม่น้อยเหมือนกันเพราะมันอาจจะส่งผลในระยะยาวๆนะครับก็ต้องภาวนาให้ ลิเวอร์พูลที่เกือบจะมีทีมที่กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงอีกแล้วกลับวนกลับไปอยู่ในวิกฤตเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บของผู้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ตามแต่นะครับก็ขอแสดงความดีใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเมื่อ1นัดนะครับที่มีอยู่ในมือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เปรียบอีกแล้วนะครับอยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลเองจะทำอย่างไรนะครับจะสู้กันไปแบบนัดต่อนัดแล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหากันไปในช่วงที่มันเหลืออยู่แบบเนี้ยนัดนี้เจ็บนัดนี้มีคนกลับมาก็ช่วยๆกันเล่นนะครับเป็นยังไงก็ต้องนับถือหัวจิตหัวใจของนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นสุดสัปดาห์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะยิ้มแย้มแจ่มใสกันก็หวังว่าในกลางสัปดาห์นี้นะครับกับลูตันทาวน์ลิเวอร์พูลยังจะสามารถที่จะรักษาผลงานของตัวเองเอาไว้ได้และ ไม่มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมก่อนที่จะเจอกับเชลซีอีกนะครับก็ขณะนี้ลิเวอร์พูลยังเป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็ยังเป็นจ่าฝูงติดต่อกันต่อเนื่องมาได้ยาวนานอย่างเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับตั้งแต่เข้าสู่ช่วงปีใหม่เป็นต้นมาก็ถือว่าเป็นปีที่ เจอร์เก้น คล็อปป์เองพยายามที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดในช่วงของการส่งท้ายของพวกเขาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกด Subscribe กดติดตามกันด้วยแล้วกันฝากบอกต่อๆกันด้วยผลงานของแปะ ปากมากทั้งในเพจนะครับ Facebook แล้วก็ในช่องของ TikTok แล้วก็ใน YouTube นี่นะครับยังไงฝากเนื้อฝากตัวไว้กับทุกคนด้วยเหมือนกันนะครับ